ข้อที่แล้วก็เราจะได้อย่างนี้เนาะ ก็คือตรงคำตอบอาจารย์แหละถูกต้อง ส่วนในข้อนี้ก็ข้อถัดมานะ ก็คือตรงนี้เราต้องมองให้มันเป็น u ก่อน มันติดสองก้อน อ่า มันคือพูดง่ายๆว่าไส้ในเนี่ยไส้ไส้ใน root เนี่ยเป็นเป็นเป็น u แล้วไอ้ root เนี่ยมันคือ n แล้วก็จัดรูปฟังก์ชันใหม่เป็น สองบวก e ยกกำลังลบ สอง x เนาะ ถ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง เพื่อเราจะ diff u กำลัง n ก่อน แล้วค่อยไป diff u diff u ก็จะ diff คงที่กับ diff e กำลัง u แล้ว e กำลัง u ก็ไป diff u อีกทีหนึ่ง คืออันนี้เป็น u ของมัน เป็น u ของ e กำลัง u พูดไปแล้วก็ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า ก็คือจะปรับให้มันเป็น ถ้า root ให้มันเป็น ถ้ามันมี root หลักการง่ายๆถ้าใต้ root จะต้องมองเป็น u หมด แล้วก็ยกกำลังตาม root ก็คือ root สองก็คือลดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองแล้วกัน นี้เราจะได้ว่าอันนี้เป็น u อันนี้เป็น n ใช่ไหม เราก็เขียนเลย diff u กำลัง n ได้ อันนี้ก็เป็น f prime เนาะ เราเริ่ม diff แล้วเราต้องใส่ prime ให้มัน หรือมันจะ dy by dx ก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ก็ diff มันก็ต้องเป็น n มันก็ต้องตบค่าลงมา ตรงนี้ผมก็ใส่ u เหมือนเดิมก็คือสองบวก e ยกกำลังลบ สอง x ใช่ไหม แล้วไอ้ตรงนี้ ลบ หนึ่งเอ่อ n คือเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง ก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหม แล้วเราต้อง diff u อีกทีใช่ไหม สูตรมันเป็น n u กำลัง n ลบหนึ่ง diff u diff u ก็คือ diff ก้อนเนี้ย diff สองได้ ศูนย์ diff e กำลัง u ได้ ก็ได้ e กำลัง u แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่ง u อยู่นี่ใช่ไหม มันก็คูณต่อไปเลย ใช่ไหม diff สองได้ศูนย์ diff e กำลัง u ได้ ก็ได้ เอามา diff diff สองได้ศูนย์ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u
ก่อนนะ
แล้ว diff u diff u ก็คือจะ diff สองเอ่อ diff diff ลบสอง x เนี่ย ใช่ไหมวะโจทย์มันลบสอง x เออ diff สอง x ได้อะไร ก็ได้ลบสอง
พ่อคะเดี๋ยวพ่อไปนอนด้วยนะ
ครับ diff สอง x ได้ลบสอง ถูกต้อง เพราะ x หายไป diff สอง x ได้สอง diff ลบสอง x ได้ลบสองถูกต้องอ่ะ โอเคทีนี้เราก็คูณกัน
พ่อคะพ่อผม พ่อผมไม่
เอาเลยลูก ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวดีๆเรามาลากพื้นเอาทีนี้นะ ทีนี้ก็ไอ้ตัวนี้มันบวกก็จะได้เป็นพจน์นี้เนาะศูนย์ก็หายไป ทีนี้ เห็นว่าเราสองมันตัดกันถูกไหม เนี่ยมันตัดกันได้ก็จะเป็นลบแต่ลบยังคงอยู่เนาะก็เป็นลบหนึ่งแทนเนาะ จัดพจน์เลยนะ เอาก้อนนี้ทั้งก้อนลงมาข้างล่าง เพราะอะไรมันมันยกกำลังลบไง ใส่ square root ให้มันด้วย ก็เหลือ สอง e ยกกำลัง ลบ สอง x ใน root เนาะอันนี้ลงมาแล้วใช่ไหม ข้างบนก็จะเป็น ลบลบตรงนี้มันตัดกันไปกลับไปแล้วเหลือลบหนึ่งแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็เหลือเป็น e อันนี้ e ยกกำลังติดลบด้วยใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่มีศูนย์ก็เป็น e ยกกำลัง e ยกกำลัง สอง x ไว้ข้างบนก็จะติดลบเรามาไว้ข้างล่าง ก็ได้ e ยกกำลัง สอง x อ่าก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็น ลบหนึ่ง ตอบเนี้ยประมาณนี้จัดรูปได้ประมาณนี้ละผมจอดได้ประมาณนี้ เหมือนกับอาจารย์หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน